ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ที่เดือดบุกๆ อยู่นี่ เป็นต้มหัวปลาพี่น้องผม ต้มหัวปลาอีหยังบ่ฮู้ แต่ว่าใหญ่บ่พี่น้องว่า น้องไผได้มา แต่ว่าคันให้บ่าวมีเดาบ่ผิด คันบ่เป็นกระโห้ก็เป็นยี่สกเนาะพี่น้องเนาะนี่ หัวบักใหญ่พี่น้องผม หัวบักใหญ่ น่าสิถืกอกถืกใจของทุกๆ ท่าน อันนี้เป็นโพนมัน เป็นหยังจั่งถ่ายทำตอนเฮ็ดบ่ทัน ไปเปิดร้านพี่น้องผม ไปเปิดร้าน เฮาใส่ฟืนเนาะครับเนาะ ส่วนอันนั้นเป็นผู้ใดกับทีมงานเฮาเหมือนเดิมคือเจ้าอาจารย์บุญครับผม เป็นอาจารย์บุญว่าสิซิม บ่ทันซิมดอก ถ่ายหน้าพระเอกก่อน มื้อนี้ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ จัดไปแล้วหนึ่งโบกใหญ่ๆ แม่นบ่ครับ
มาแล้ว
เอา ดึกจักหน่อยก่อน โอ้ เอาก่อนเลยอาจารย์ เอาอาจารย์สนองบาดนี่ คุณพ่อสนอง เอา
ห้ามถ่าย
ห้ามถ่าย บ่ถ่าย บ่ถ่าย เอาถือซะก่อน บ่ถ่าย บ่ถ่ายก็บ่ถ่าย เอาดึกลงไป
ผ่านไป
ผ่านไป เอาผ่านไป ดึกลงไป เอาบ่าวมีขออนุญาตซิมเลยครับเด้อ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่ก็บ่าวมีทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ทีมงานเกิดโดนของเฮาพี่น้องผม ขาดพี่อ้วน ขาดพี่เตี้ย ขาดพ่อใหญ่เลือด พ่อใหญ่เลือดบ่สำบาย มาพี่น้องผม มาลุยกัน สุกเป็นบ่เย็น สุกชัวร์ตัว
สุกแล้วเนาะ
มาลอยกินปลาดิบบ่เป็นสาดดิ มาพี่น้องผม เฮ้ย เหยียบเขี้ยมไฟยายหนอง พอดีคัก พอดีคัก แซ่บเลยพี่น้อง เออ เจ้าเฮ็ดบ่คาว ว่าแต่บ่คาว หัวปลากระโห้ใหญ่ ห้วย ยี่สกใหญ่ พุ้นน่ะ ตอนพี่น้อง โอ้ย เอาใส่ไอ้นี่เลย พ่อใหญ่หนอง เอาใส่ซ้ำใหญ่ๆ เลยเฮา ไผสิมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ นำก้นมาพี่น้องผม นำก้นมา เออ ข้อยก็ว่าอยู่มันขาดอีหยัง ใส่นี่แม่เอา ขาดกะเพราก้านแดงบ่ได้พี่น้อง กะเพราก้านแดงบ่ได้ มันต้องหอมๆ หัวใหญ่ๆ พี่น้องผม หัวใหญ่ๆ ไฟลุกๆ หัวใหญ่ๆ ไฟลุกๆ พี่น้องเอ้ย จัดไป เอาไปอาจารย์สิไปเอาหยังก็ไปเอา บ่ถ่าเด้ เอาโพนมันก้อนออกไว้ ย่านผู้อื่นหยาดพี่น้องผม เออ ย่านผู้อื่นหยาด เพาะปลา หอมอยู่บาดนี่ หอม หอมหมุนไพรอยู่ หอมหมุนไพรอยู่ นี่น้อง พอดี พอดีครับ แฮงว่าสิหาหมูมาลาบอยู่ สุดยอด
ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่ อยากกินนม เดี๋ยวพ่อเอาไปให้
เฮ้ เฮ้ พ่อใหญ่หนอง <laughs> เทมา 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 เทเลยครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับผม
สุดยอด
พร้อมแล้วครับผม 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 พี่น้องครับ ไปเอานมให้หินนะ เดี๋ยวข่อยจัดการต่อ ทีมงานเฮามีหยังต้องซอยกันพี่น้อง ลูกหลานตื่นก็ซอยกันเบิ่งเด้เด่น แจ่ว คนแจ่วจังหน่อยเนาะพี่น้อง ว่ามา ต้มใส่บักขาม แม่นบ่พ่อใหญ่หนอง ต้มใส่บักขามครับผม จวดๆ เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผม มา เทียบกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องมานั่งกินดีๆ ก่อนพี่น้อง ดูเด็ดเผ็ดมันแซ่บบ่คาวแม้แต่นิดเดียวเลย ยอมรับฝีมือพ่อใหญ่หนอง แต่เก่าต้มปลานี่บ่มีว่าคาวเด้ ผู้ใดเฮ็ดบ่คาวได้นี่แสดงว่าแจ๋ว สุดยอดพี่น้องผม แล้วก็ที่เด็ดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เด็ดของเฮาคือตัวนี้ ที่เด็ดของเฮาเป็นน้ำสมุนไพรดองใส่เคียคอฮ้อพี่น้อง เป็นน้ำสมุนไพรดองใส่เคียคอฮ้อ รสชาติบาดปากกันทีเดียวเชียวละพี่น้องผม เอาครับ มาครับผม ต้มปลาครับ บ่ฮู้คือกันครับ หัวใหญ่บ่าวมีเดาว่าคันบ่กะฮู้กับปลายี่สกครับผม จัดไหมครับ ลองเบิ่งเป็นหยังครับ ครับผม อ๋อ มันดึกมาแล้ว หนุ่มไพได้มาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีสิลองซิมกับแจ่วเบิ่ง ทีมงานบ่ทันนั่ง บ่าวมีกินก่อนไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าบ่าวมีสวดลวดเด้อพี่น้องเด้อ ตูดกินกันดาขาดพี่น้องผม เดี๋ยวข่อยไปหาแนวมาเคียง กินข้าวแซ่บๆ ไปหาแนวมาเคียงๆ ไปหามาก่อน ไปหามาก่อน ครับผมพี่น้องครับ
เออ เดี๋ยว
อาจารย์ อันนี้คือหยังครับผม
อ๋อ นี่นะ
เดี๋ยวเบิ่งซ่าๆ อีหยัง อุ้ย เปรี้ยวปลาบ่
เปรี้ยวปลา เปรี้ยวปลา
เปรี้ยวปลา ดึกเป็นตัวเลยได้บ่อย่างนี้
มาเดี๋ยวแขวบ่มี ไม่เสีย เลย แขวบ่มีเนาะ
เฮ้ย มา เป็นจั่งใดครับรสชาติ อันของดิบของดายนี่ถืกคิงคักแม่นบ่
ถืกคิงเนาะ
พูดนะพี่น้อง เอ้า เอาเทลงเฮาบาดนี่ เอาใส่ ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ย บ่เบิดซิวเอาพอดีตัวนี้ไง
นี่ละ สอสนอง บ่แม่นสอกินเกลี้ยง เดี๋ยวเราก็มามุมเป็นตัวพี่น้องผม ปลากุ้มบ่อนคือแฉแจ้งหางเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บ ห่วย ห่วย บ่ได้ ตาผู้ใดบาดนี้
เอาเหลือมาหั่นคน
อ๋อ อาจารย์ใหญ่บ่ ของอาจารย์ใหญ่ เทหน่อยไปเรื่อยเด้บาดนี้
อ๋อ
เทหน่อยไปเรื่อย เดี๋ยวแม่นบ่ เอาไว้นี่คันวางซั่น เอาไว้นี่ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์บุญ อาจารย์บุญเอาแล้ว อาจารย์บุญเอาแล้ว เอา คือบ่ขายเบิดโลดอาจารย์ ขายเบิดโลด ซื้อมากินครับ บ่ได้ซื้อมาขาย เอา ขายเบิดเลยครับผม เฮาหาบ่ได้ เฮาเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่ายโส บ่าวมีซ้อนนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งบักพริกพี่น้องผม
โอ้ย
พริกโพน เอาอาจารย์เท เท เท
สุดยอด
กับต้มหัวปลาห้วย พอยี่น้องสิมันเย็นก่อนบ่ครับผม
เอามา
เป็นจั่งใด
โอ้ย น้ำลายไหล
โอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้องผม เป็นจั่งใดพี่น้องผม ส้มปลาสีกเป็นตัว เบิ่งเด้เนาะ
ใส่ซองเด่นกันเอา
เออ เบิ้ลบ่ เอา อาจารย์บุญคือเป็นจั่งซี้ คือพาโลกพางานเจ้า <laughs> พาโลกฮอดเราว่าซั่น พี่น้อง โอ้ย อย่าใส่ให้บ่าวมีกินเถอะเนาะ แต่ว่าถามว่าแต่กี้บ่าวมีมักบ่ โคตรมักที่สุดก็คือส้มปลานี่แหละพี่น้อง โคตรมักที่สุดก็คือส้มปลาตอนนี่แหละนี่ มา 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 พ่อใหญ่หนอง มาเป็นตัวแทนข่อย กิน ดึก ดึกอาจารย์ ดึก เอา เข้าผ้า เข้าผ้า จัก เอิ้นแล้วก็ซ้ำบ่มานี่ เดี๋ยวสินำเอิ้นผู้ใดแน่ดิพี่น้องผม เอา เดี๋ยวมันสิเย็นก่อน เข้ามาพ่อใหญ่หนอง เข้ามา เข้ามา
มันเย็นบ่แซ่บเลยบาด
มวยมันก็บ่แซ่บเนาะ ก็มันเย็น
ย่างบ่นอยู่ว่ามันบ่ได้ ย่างบ่
จักเป็นหยัง เอา ห้อมนี่ถึงอีกเลยดิ สองสามบวก ห้อมถึงอีกเลยดิ
ย่างกินต่อนี่ว่ามันยังสิไปเป็นเฮ็ดเสียเราตัวเนาะ
ว่ามีกินจักสองสามคำ เนี่ยว่ากะทา มา มา ขึ้นมาเจ้า ขึ้นหันเลยบาดนี้ ข่อยจองที่เจ้า แต่เก่าเพิ่นสิอยู่ทางบ่าวมี บ่าวมียึดเลย ดึกตาปลาก่อนพี่น้อง ดึกตาปลาก่อน บ่าวมีขออนุญาตบ่กินข้าว เพราะว่าหยัง ย้านกินกับบ่ได้หลายพี่น้อง ย้านกินกับบ่ได้หลาย <laughs>
โอ้ สองโบก สามโบก หูตา ตาแมงๆ เลยบัดตาย
หูแจ้งตาใส
หูแจ้งตาใสเลยบัด
เอาพี่ไหม เอา บ่ทายดอก ไปทางพุ้น กิน รับความจริงบ่ได้ ห่าเอ้ย ให้อาจารย์บุญเป็นผู้ออกหน้าแม่นบ่
โอ้ ตายแล้วบัดงาน
พูดนะ เจอส้มปลาเข้าไป
เอาบุโสเขา
เอาขึ้นมา ขึ้นมา เจอส้มปลาเข้าไปพี่น้องผม เอา นี่เด้อแจ่ว แบบพริกดิบ
แจ่วก็มีกันอยากจำบ่
เออ ลุย ลุย ลุย
ลุยครับ
ลุย ขึ้นไป เอา คุณพ่อ
กินอยู่
เจ้าสิบ่กินบ่นี่
กินอยู่เฮ็ด
คันบ่กินแฟนคลับเขาก็ด่าตายแล้วเนาะเว้ย เฮ็ดแล้วบ่กินเขาก็สิว่าโลเหล้าแล้วเนาะ ตึกมัน
แซ่บๆ จะคำกันนะ
ครับผม ครับผมก็อยากให้คุณพ่อ อาจารย์บุญ อาจารย์สนองของเฮากินข้าวแซ่บๆ นัวๆ นำกันล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัดมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม เอา ลุยครับผม
ลุย
จ้ำแจ่ว ซดเข้าไป เป็นจังใดพี่น้อง คักบ่ นี่แหละครับ ทีมงานเฮาเลยโตนกัน เป็นความเป็นอยู่พวกเฮาเป็นจังใด พวกเฮาฮู้ดีว่า พวกเฮาไปได้ส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้เว้าความจริงใส่กัน <laughs> เอาให้ใกล้ตัว แต่บ่าวมีเว้าตรงๆ ว่า แต่อันบักสองเช้านี่ก็ เดือนหนึ่งมันก็เกินงบประมาณรายจ่ายประจำปีของอัน ครม. ชุดของบ่าวมีแล้วเดิ โอ้ แต่ว่าสุดยอดเด้อนี่ สุดยอด ฟ้าวไปเอาเหลือสองถุง เหลือสองถุงสุดท้ายเด้อนี่
หลายมันปวดมันคม
แม่น เหลือสองถุงสุดท้ายเลย กับส้มปลาแซ่บๆ พี่น้องผม
เออ
จานบุญจัดไป
จัดเนาะ
คุณพ่อบ่เอาบ่ ฮะ ส้มปลาไหม เป็นหยัง
เอา เจ้าคอยของต่อได้หั่นน่ะ เจ้าเบิ้ลรถ คอยว่าไงคนลิ้น เจ้าบ่เอามา สองคนเนาะ
เบิ้ลสองเอาเลยครับ ผมบ่ทายก็ได้ คุณพ่อ ผมบ่ทายก็ได้ รถพุ่มพวงเฮาพี่น้อง รถพุ่มพวง แก่ไปแล้ว
เอาบน ตักเข้าไป
ครับผม
โอ้ย กิน
เอาบน
ดูดหัวจวดๆ กันเนาะ
ไป จาน
เอาเข้าไป อันนี้เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่เดิคุณพ่อ
ปลาสุดยอดเลย แซ่บเลย แซ่บบ่
ใส่บ่ครับ
เดี๋ยวคุณเขา
โอ้แซ่บแซ่บเพราะพ่อใหญ่น้องต้มนี่ฟุกคือมันแซ่บเองคือเฮาเฮ็ดดูๆนี่เอาถามเนี่ยอันนี้บ้ามีบ่ได้ย่องเด้
อ๋อ
เป็นต้มปลาเป็นอีกไฟหนึ่งที่พ่อใหญ่น้องเฮ็ดแล้วว่ามีว่าถือขิงถือตับแห้งพี่น้อง เป็นอีกขิงหนึ่งจูบหัวจูบจูบพี่น้องผม
อืม
เอาแล้วบาดกินแล้วก็ไปเอียดเลียดเปียงเสียงลูกบนเพื่อพี่น้อง
เป็นเสียง <coughs> นอนนอนนอน
จัก2 ชั่วโมง
เออมันบ่2 ชั่วโมงแล้ว
ครับผม
ได้ที่แล้วเนาะ
ครับผม
บังหน่อยสองคน ลองมึงสิ
พี่พี่พี่เห็นบ่
โอ
เอ้ยโอ้คุณเอา
้ คำเดียวป่ะครับนี่
บ่
โอ้ย
เอาบน
โอ้ครับครับครับกินไปเรื่อยๆแล้วว่างกลางเอาน้ำเด้อครับเด้อ
เออ
ระว่างกลางน้ำครับผม
อืม
โอ้ยใหญ่พ่อหนอพ่อใหญ่หนอมุมเบิดตัวให้เบิ่งแน่นะข้อยจำฟิวได้ครับเอาสมปลานี่ไหม มุมเบิดตัวให้เบิ่งจักบาทนี่เป็นหยัง
เอาลูกน้องโอ้ของแถมก็แคว
เอาบน เอาบน
เขียวเราบ่ดี
กันแควดีนี่คน ยังมัดตัวเลย
มอมมอมมอมเนี่ย
ฮะ
มอมผม
แล้วกินอยู่แล้วล่ะของมักเรา ถ้าใส่เบ็ดหิวเขาครับปลาควาเดียนอยู่ในเบ็ดแล้วยังมุมหล่นเนาะ
กินแล้วเนาะกินอยู่แบบขันนั่นได้
ครับผมดึกลงไปครับผม
มันเป็นเดือดขักเสือเดือดขักเสือ เนอะ เห็นยังมันก็เดือด
หาเห็นกินเขาบ่
ครับผมพี่น้องครับมาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันครับผมครับต้มปลา ซ้ำบักใหญ่ ต้มปลาเป็นตัว ซึ่ง เฮาบ่มีการเลี้ยงใบกันเกิดขึ้นเนาะเวลาหินมันสิดึกอีหยังว่ามันมักส้มปลาอยู่ดิบางหิน โอ้ยส่วนก็ย่านบ่ได้เลื่อนหมู่พี่น้อง
ใส่แม่เลย
ครับผม ได้เปรียบหมู่ครับอยู่เด้อไป
เ
อ้าว นี่ดึกเข้าไปนี่
หินมันสิดึกเขานี่เจ้า
ดึกเนี่ย
ดึกในเขาเลยนะหมูพักไหลกินยัง
แกจะหนุ่มมา
ยังขนม กินเขาเร็ว
พ่อไปส่ง
ไปยังนมมันเบิดซั่นบ่ คือบ่บอกว่าหั่นพี่น้อง โอ้กินข้าวแซ่บคักแถว
ไม่รุ่น โอ้ นั่งลง
วัยรุ่น
ไม่เป็น
ว่าอ้วนไม่ใส่ว่าอ้วน
เ
เก็บเห็ดอีกแล้ว ว้า มันบ้าเห็ดบ่เฮ้ยจังได๋
นั่นแหละทีมงานมาเฮ็ดเนี่ย มันกินมัน ยกไปลูกน้องนะทั้งเจ้า
เอาอาจารย์
เอาเยอะตัวเนี่ย
บ่เดี๋ยวเอาบ่จักตัวเอาเอาไม่เดียวกินเนาะ
เอาอาจารย์
เอาอีกเนี่ย
เดี๋ยวเอาจังไหนมึงเนี่ยเอากินผู้เดียวที่ใต้อยู่กับอยู่
เอาไปยี่น้องดึงลงไปเลย ไปป้อนบางหินนี่กัน ทิดทอนบวกบ่มาเลยเนาะ ทิดทอน ลาบบ่มื้อตั้งมื้อคืน ไปใส่เห็ด เออ สินัก
เป็นยอดก็
จะว่าใส่บ่อีก จะว่าใส่บ่อีก
น้ำมันอยู่ ลูก
ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำบอกคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมด้วยคุณพ่อสนอง อาจารย์บุญ และก็น้องหินของเฮา พี่หี ดึกเขาลงไป เอาไปน้องดึกลงไป ครับ แซ่บๆ นำกัน ส้มปลาต้มปลาพี่น้องผม น้องไผ่ได้มาครับ ผู้ใดถามหาน้องไผ่ก็ยังอยู่เนาะครับเนาะ ยังมีชีวิตอยู่ บ่ทันตาย <laughs> ครับ อาจารย์ไอ้อ้วน พี่อ้วนเพิ่นไปเก็บเห็ด ไอ้เตี้ยเพิ่นอยู่ไฮ่ บ่ว่างช่วงนี้ บ่ได้ลงมาดอกพี่น้องผม ส่วนอาจารย์เลิศกะคือยังบอกแล้วครับ ทีมงานเกิดโดนของเฮาก็เจ็บ เป็นเอ็นอุ่นเจ็บไข้เนี่ย มันก็ลำบากลำบน ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ